ใครมีกลิ่นตัวหรือรักแร้ดำห้ามเลื่อนผ่านนะคะ รู้กันหรือเปล่าว่ามีสกินแคร์ตัวหนึ่งนะที่ช่วยให้คนที่แบบจักแร้คล้ำจักแร้ดำมีกลิ่นตัวหรือแม้กระทั่งมีรังแคมันลดลงได้ฟังคุณหมอผิวหนังบอกกันค่ะ
Spectacular. Give me 14 of them right now.
Really? Do you know what's in here?
I don't care. Don't tell me.
คือคุณหมอเอเดลคุณหมอผิวหนังนะคะทำคลิปบอกว่าในคลิปนะคุณหมอจะใช้เป็นตัวAHA 8%นะคะ มันเป็นตัวที่ช่วยเรื่องรอยคล้ำจักแร้ดำของผู้หญิงมาก ๆ เลยค่ะ พวกแบบที่มันเสียดสีอะแล้วก็จริง ๆนะคะ มันช่วยเรื่องกลิ่นตัวด้วยนะ ใครที่แบบกลิ่นตัวแรงๆ หรือว่าแบบรู้สึกว่าเป็นคนเหงื่อเยอะอะค่ะ เวลาเหงื่อออกแล้วไม่ค่อยมั่นใจอะแนะนำให้ใช้ AHA นะคะ กับรักแร้นะ อย่างในคลิปที่คุณหมอใช้นะคะ คุณหมอใช้แค่ 8%นะคะ แล้วก็ใช้แค่สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้แบบกลิ่นตัวลดลงมากๆเลย คือมันช่วยเรื่องรอยคล้ำนะคะของรักแร้นะคะ แล้วก็กรณีที่ใครเป็นรังแคนะคะ เอาใส่ผมด้วยใส่หนังศีรษะด้วยนะ รังแคจะลดลงมากๆ กับใครที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า strawberry leg ก็คือพวกขนคุดทั้งหลายอะค่ะ มันจะช่วยให้ขนคุดคนที่แบบผิวไม่เรียบที่แบบจับไปแล้วมันเป็นแบบเม็ดเม็ดเม็ดอะอันนี้เขาเรียกขนคุด มันจะช่วยให้ตรงเนี้ยเรียบเนียนขึ้นด้วยนะ ลองมองหาดูนะคะว่าสกินแคร์ตัวไหนที่มี AHA ประมาณไม่เกิน 8%เนี่ยกำลังดีค่ะ